เมื่ออายุมากขึ้นขอให้ทำตัวแบบนี้อย่างแรกเลยนอนเหมือนเมาเห็ดคำว่านอนเหมือนเมาเห็ดนี่ก็คือหลับสนิทไม่รู้สึกรู้สารนั่นแหละครับคือถ้าอายุมากแล้วเนี่ยต้องนอนให้พอหลับให้สนิทถ้ามันมีเรื่องต้องคิดก็อ,อย่าไปคิดมากจนนอนไม่หลับง่วงก็นอนซะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุกขึ้นมาแก้ปัญหากันใหม่กลางคืนเนี่ยอย่านอนให้เกินสี่ทุ่มแล้วกลางวันถ้ารู้สึกง่วง เขาให้หาเวลาหลับสัก1 5นาทีเขาบอกว่าจริงๆคนเราเนี่ยไม่ต้องหลับมากนะครับถ้าหลับสนิทจริงๆ1 5นาทีครึ่งชั่วโมงเราก็จะสดชื่นขึ้นเยอะเลยทีเดียวประการที่2ก็คือเขาแนะนําบอกว่ากินอยู่เหมือนพวกตีนแมวกินเหมือนย่องเบาครับกินช้าๆค่อยๆกินกินทีละน้อยทีละน้อยกินเบาๆกินบ่อยๆก็ได้นะครับแต่อย่าไปกินเยอะเน้นว่ากินน้อยๆกินเบาๆ กินบ่อยได้แต่อย่าเยอะ,ยอ,ะอย่ากินตะกละมูมามเดี๋ยวจะผ่านสำลักไอโคลคลาขึ้นปากขึ้นจมูกไปประการที่3ครับให้ออกกําลังกายให้เหมือนติดฝิ่นคือให้ออกกําลังกายจนเสพติดเหมือนกับติดฝิ่นติดยาเสพติดนั่นเลยวันไหนไม่ได้ออกกําลังกายไม่ได้ออกเหงื่อออกจะงุดหิดจะคลั่นเนื้อคลั่นตัวอะไรทั้งนองนั้นถ้าเราออกกําลังกายได้ทุกวันทุกวันทุกวัน,วนจนเหมือนยาเสพติดไม่ออกกําลังกายไม่ได้ นั่นแหละครับเราจะเป็นคนสูงวัยที่มีสุขภาพแข็งแรงเดินได้เองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาประคองประการต่อมาครับเขาแนะนำบอกว่าให้บินออกจากรังให้เหมือนนอกคืออายุป,ปูน,นี้แล้วนะถ้ายังบินไหวอย่าไปนั่งจับเจ้าอยู่กับบ้านทั้งวันทั้งคืนจนกลายเป็นคนติดเก้าอี้ติดเตียงจะบินใกล้บินไกลก็ขอให้บินออกไปบ้างก็คือออกไปเที่ยวไปโน่นไปน,น,ไปนี่ไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงนั่นแหละครับยิ่งไปเที่ยวต่างจงังหวัด ไปต่างประเทศถ้ามีกำลังไปนะครับยิ่งดีคนที่ได้ไปเที่ยวไกลๆจะเป็นคนสดชื่นไม่เหิวเฉาเงาตายใครที่ไม่ยอมไปไหนเลยเงาวอยู่กับตัวเองที่บ้านเดี๋ยวถึงเวลาไปไกลเลยครับทีนี้ก็คือไปบ้านเก่าประการที่5อันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ครับเขาบอกว่าให้ปล่อยอารมณ์เหมือนกิ่งไม้ไหวต้นหญ้าไหวคือให้มันพลิ้วไหวไปตามลมบ้างนิ่งบ้างเงียบบ้าง ไวบ้บ้างหนึ่งบ้างเงียบบ้างคือให้เป็นไปตามสถานการณ์บางครั้งเราสูญเสียหรือว่าเราไม่ได้อะไรดังใจอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติที่ย่อมจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อไร่ก็ตามที่ถึงเวลาสูญเสียสิ่งใดต้องรีบเข้าใจให้เร็วเลยนะครับอย่ามานั่งคลํำครวญเอ๊ะทำไมเสียไอ้านั่นไปไอ้นี่จากไปเข้าใจซะว่ามันเป็นธรรมชาติคือเอาธรรมะที่เป็นธรรมชาติ มาทดแทนความไม่เข้าใจเมื่อครั้งในอดีตแล้วชีวิตในบ้านปลายก็จะมีความสุขด้วยความเข้าใจในธรรมะที่เป็นธรรมชาติของความเป็นธรรมดาน,นั่นเองและประการสุดท้ายครับท่านผู้ชมรู้จักหมากรุกนะครับหมากรุกนี่ต้องเดินดีดนะครับเดินพลาดแล้แพ้เลยเขาบอกว่าให้ทําตัวเหมือนหมากรุกก็คือเวลาที่เราจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งค่อยๆทําเดินชา้ชา ค่อยๆคิดค่อยๆเดินอย่าเดินเพื่อพลาดเดินหมก,กร,รุเพื่อพลาดแพ้แต่ถ้าเดินลื่นลม้มลุกลุกลคานขึ้นมาเนี่ยอีตอนนั้นมันจะไม่ได้ล้มแค่เราคนเดียวแต่ล้มทั้งกระดานเสียกระบวนไปทั้งบ้านเลยครับอันนี้ฝากถึงคนหนุ่มคนสาวที่ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับคงเคยได้ยินนะครับที่เขาเตือนกันนักข่าวว่าผู้สูงอายุพยายามอย่าให้ลม้มถ้าชอบก็โปรดแชร์ไปให้เพื่อน แล้วเราเองก็ทำตัวแบบสูงวัยอย่างสนุกสูงวัยอย่างมีคุณค่า